ทไวซ์ จะคัมแบ็กพร้อมอัลบั้มเต็มรูปแบบเมษายนนี้
Choices. Yes or yes.
เห็นบางส่วนในช่วงต้นของรายการไปแล้วนะฮะมาอัปเดตกันเต็มๆเลยดีกว่าในช่วงนี้ Seoul Insight กับพี่ออมครับ
โอ้โห เห็นแค่นั้นก็ยิ้มตามแล้วนะคะ กับความน่ารักของสาวๆ Twice นั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ คัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยจะกลับมาปังขนาดไหนค่ะ ทีมเขียนเนื้อเพลงและเรียบเรียงทำนองดนตรีให้งานเพลงชุดใหม่ของ Twice ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว My Daily นะคะว่าสมาชิกสาวแห่ง Twice กำลังอยู่ในขั้นตอนการบันทึกเสียง Comeback Album ซึ่งจะมีการวางจำหน่ายเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนเมษายนนี้แน่นอน นอกจากนี้ Twice ก็ได้เสร็จสิ้นการถ่ายทำ เอ็ม วี สำหรับโปรโมทแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นการคัมแบ็กครั้งแรกของสาวๆ Twice นับตั้งแต่ทางวงได้ปล่อยอัลบั้ม อี พี ชุด Yes or Yes มาเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วค่ะ ส่วนข่าวอัปเดตล่าสุดคืองานเพลงที่จะเป็นการคัมแบ็กนี้จะเป็นอัลบั้มเต็มรูปแบบ แล้วก็จะมีการทำกิจกรรมโปรโมทอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ แต่ว่าทาง เจ วาย พี ยังไม่ได้คอนเฟิร์มวันและเวลาในการวางจำหน่ายอย่างแน่นอนค่ะ ก็ต้องเฝ้ารอกันต่อไปนะคะ แต่อีกไม่นานนี้จะมีการปล่อยทีเซอร์ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวให้แฟนๆ ได้อัปเดตกันอย่างแน่นอน เราดู เอ็ม วี เก่าๆกันไปให้หายคิดถึงก่อนนะคะ เพลงเมื่อสักครู่นี้ก็น่ารักมากๆเลย ถ้ายังไงเดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวมีมาอัปเดตแน่นอนค่ะ